สวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับไอแหบเส็บมัวมาแล้วครับผมมื้อนี้ไอแห็บกระสีพาพีมัน้องมากินโย้ยเนือติดมันสูตรบ้านๆสูตรไอแหบเส็บมัวนี่แหละพี่น้องเบิง่งเนือไอเห็บมีตอนงามเลยพี่น้องนะเอาตอนสีคนีไปเลยโย,ยไปเปืเป่อยก็กเสบก้อนสีไปเส็บมัวกับไอเหบกะ ผู้ใด้คำว่าเบิ่งแล้วกะไอเห็บกับฝากฟรีฝากน้องคือเราเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ที่สำคัญกอย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อสิบภพาทคลิปใหม่จากไอเห็บเด้อพี่น้องเด้อวัตถุดิบหลักเราเขาเกับสิมีเนื้อนี่แหละครับเนื้อติดมันเลือกออกมันติดมันเด้อพี่น้องเด้อรากาสิมีตะไคร้ตะไคร้ตำใสพ่พริกแห้งเด้อพี่น้องแล้วกา็ตำใสพ่พริกไทยมินเท่านี้แหละตำแรกๆมุวนๆเข้ากัน แล้วก็สิมีเครื่องพะโลูเครื่องพะโลูกสองหอะะ่อราคากระเทียมดองพี่น้องใช้กระเทียมดองหนึ่งหอ่อราคามีคาคาซอยอินแพนได้พี่น้องเด้อแล้วก็มีใบมะกรูดแราคกโหระพา้วกะ็เครื่องปูนข่้เท่ากับสิมีมีอย่างกระใสเบิ้ลล่ะครับพี่น้องเห็นอยู่นี่ไอเห็บใส่เบิล้ลล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือผงนัวรสดีน้ำตาลน้ำปลาซอสแหบไซเบิร์กกุย่างรครับมามาเบ่งวิธีปุ่งแซ็บหมวกของไแหบเลยพี่น้องการตอนเรียกไฮแหบไะเชียวเนื้อนี่แหละครับลงมาจะดีแปลกฮเอาอุ้ยเบ่งตอนเลยพี่น้องอเอ้สุดยอดสุดไแหบแซ่บหมวยลงมาเก้วแน่นอน แล้วก็พริก,กเขียงเยาะตามไปครับพริกใส่ลงไปคุกๆหมดแล้วก็ใส่เกลี้ยงจังเลยพี่น้องเพิ่มความนัวแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้บได้พี่น้องนะเครื่องผักรวบย่อเตรียมไว้ีกแล้วเต็มง,งไปด,งไดุดนี่ยังก็ใส่ลงไปเยอดแหละสวได้เหี้บใช้หมูเขาเกาใส่ลงไปใส่สองหัวได้พี่นอ้องเครื่องผัโล้ แล้ยดเตยพูมากใส่หัวนึงก็ได้แต่ว่าสูดได้เห็บเส้นม้วใส่นสองหัวเส้นเทียมดอกลงไปหน้าเป็เทียมดอกเราบเส้นลงไป,ไปเบอร์ได้เรื่อยเปน้องเด้อแล้วครับใส่คส่าพี่น้องค่าเราใส่ลงไปไ้แต่พอใส่มันก็สิบุ่มีค่าดิน้ำตาลพี่น้องแล้วดเตยพูมากนะครับสำหรับไอเห็บาเย็ดอยู่นี่มันต้องออกหวนานๆจังหน่อยแล้วก็ใส่สีละลายในะจั่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเตยผู้มกัก รสดีครับรสดีไอ้แหบวบกินเซลล์เราหน่อยนึงเอ็มเพื่อคว้มนัวเพื่อคว้มนัวนัวนัวแล้วก็หว,นวานหวา,านนุ่มๆอีกนิดนึงอันนี้ขาดารบ่ได้พี่น้องผงม,มาสิจัดในแหบเสีไหลเสียบไหลครับเส,ส้ลงไปลวดเนื้อเดีมันจะแซีบไอ้แหบเสีหยสหมวกขึ้นก่อนล่ะราคาหน้ปาปลาครับเอาเส้นลงไป สุดกาเอาละสุดมวยแหบนะครับเส้สดหน่หนึงครับต้นน,นึงคนพคนนี่น้องเหนนี้กนคนแาบแต่บางคนไม่คิดพเขากันคนนี้เคียงเขากันถ้าพูดอะไร,ระมักสดนำกันเพราะต้องใส่ก็ะไรเรื่อยไม่หงไอ้แหบยังมักสุดน้ำแหบเป็นส่น้ําำหน่อยนึงครับใส้นไหลตืเราไปสุดน,น่ำเอา สุดไพสุดมั้นพี่น้องสุดเอฮัทแซมมัวนี่ชุดอยอดดี้องกากาเพื่อเพื่อเนื้อมันสิเปื่อยเลยพี่น,อน้องเบีขุดด้วหนพี่น้องเนี่ยเบีขุดลงเบียดขุดลงไปเนต่าพต่มมาครับเส้นลายลกับหอมไรเบีดขุดหลากาที่ขานเม่ได้กันี่ล้ครับ มพาแล้วพวกนายิ้องไปเรื่อยไปหน่อยด้ปเพิ่มวดผมเลยวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาปวงไม้หนีกันือสิบี่พได้กินแล้วมาเส็บหมวกกันไปแห็บได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะมาพอกันกับไอเห็บเซมมัวคือเกาอะไรละครับบุ้มเมื่อนี้นี่แหละเมนูไอเห็บกับเสิร์ฟพึ้อมโตพื้นที่เรียบร้อยแล้วโยนเนื้อสูตรเป็นบ้านสูตรไอเห็บเซมมัวเนี่ยครับเนื้อกับเนื้อติดมันนับรองว่าเซมมัวแน่นอนครับสูตรไอเห,ห็บก่อนที่ไปเซมมัวไอเห็บกับ ฝากทีฝากหน่อยรลอดหนเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ที่สำคัญก็อย่าลืมสั่งกระดิ่งเพื่อสิบวันผ่านคลิปใหม่จากแฮบเด้อพี่น้องเด้อมาปลอดไลน์ไม่สิอิ่มก่อนพี่น้องจัดเลยครับพกเข้ากระสีมีนี่พักกาดครับวนนี้โหระพานี่ถ้ากินกับยอยกับบ๊อบนี่โหระพานี่ขาดบ่ได้ครับมีบักแต่งน้ำที่สำคัญนี่ หากินกับย้อยครับผมนี่พี่น้องโอ้เหี่ยบเลยล่ะเนาผักสดเด่นดนดงดงนึงโอ้ยคักพี่น้องนี่ครับผักอีเลือดครับบ้านผมก็ผักอีเลือดหากินกับย้อยกับปุ๊บเหี่ยวบางบ้านก็นเอ,อื้อมาหึ่งกันเนาะแต่ว่าในสูตรนี่ผมก็คิดขึ้นมาผมก็เห็นย้อยครับย,ย้อยย้อยเนี่ยกินก็ไปชอบผู้หรือผักอีเลือดบ้านเขาเแบบนนี้ รับรองขาดกลับไป่น้องขาดนี่ไปพ่กเสบเนี่แต่พวกอุ๊บพวกอยู่นะครับราคนี่ข้าเหนียวไม่ไม่ห้เาครับห่อนห่นะครับข่าก็งี้ยเขอยแบนี่คือเราเหครับอะพี่น้องเซ็จๆด้ไม่แหบไปนี่ยมห้ยบเหอเพราะขาข่าเขามีตุยเจบเลตอนแรกก็ใส่น้ำไหลาๆนี้พี่น้องต่ว่าน้ำบวกก่อน Xua nửa ăn chìa cười đó. Hãy xem xem nó mẹ rồi, là yêu vương. Hãy Hãy vương. Hãy vương. Hãy vương. Hãy ถ,ถึงผิดถึงผิดถึ่งว่ามันหวานมันมบึ้งบึงครับเนี่ยไปหรอกอยไม่เห็นาอะไรทำอะไงเนี่ยกินมันไดไปหรนะอกเนาะแก้ม <c oughs> พักอีเดือดรับรองว่าเด็ดเข้าออก,กันครับ ได,<ม>ไดี๋้วไปกันขาวมั้ง chú đi hẻm để xem mùi gì với nó không có chăm bi vậy ạ อนนนี้มสุดยอดแฮม กาดไป่ล้จำได้แบบแซ่บมัวเราช่วยนัจำได้แบบ ลองฮ้อนนี่ยบิงพี่น้องอือนี่ฮะเคลื่อนพอนบากิเลดลองว่าเด็ดอือตามด้วยเข้าไปครับประมาณอือ ส่วนหนึ่งเอ็กระาพาต,ตามไปเนี่ยไม่ไม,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 ม่ส่วมันละเอีย

nghe tin mắn em mời bây em không khổ cái กรนีค่สุดยอดดูหนำจักหน่อย่ั้ง สุดที่แหบมเนี่ยแต่เ่าเพิรีจานเนี่ยโอ้โหม่เป็นสุี่เหบพี่ผนว ัน, ial, นี่เพิดกับมีผักมี่ทไมจะไปไหนไปเนี่ยไปพอาพี่รลองอะไรเยอะยยเนี่ยยุดตอนหนพี่รอม มันยิ่กคักไปเลยเตีดตอมสีว้นสีก็ตัวเนี่ย ช่วงนี้กับพ่อ,อกันก็ไปแอบน้ำสเสากับแอบเขากะหืมอตได้ไหมน้องมึ่ชบัวร้องหอดกันใบไปก่นนอนเสใสเท่มดองพรอมเลย อเนี่ยตอนนี้พ่น้องเจ้าวะ้องวมาโออว้าว่าเขาไม่เงยไปยยมไปง่ง không hết quá không cái bò về, chim mía còn ừ Ăn จำใจว่าอ่เอาท่าไปเลี้ยบพีน้องไปน แก่ประกาศ mm hmm. ปอะกาศไงประกาศน้ำก mm ็แบบอือ อเออตอนใส่เฟนสวยปุ้น้องตอนนี้มันกัดเก่อโหอระอม เห็นแล้วพี่น้องฮะแซ่บมัวนั้นไม่เห็นพี่น้องอะพี่น้องออาไปล่ะด้วยพิธีออกดังออกหูออกตาพี่น้องเอ้ยฮะเอ๊ะบขอขอบคุณขอบคุณทุกการล้ำใจนะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกคอมเมนต์ มีอย่างบอดีแช่แอบปับปรุงแก้ไขกะคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อถ้าชิ้นเด็ดบอดีแอบก็ขอประทานอภัยพีをを so ่น้องทุกคนเด้อเอ้าสำหรับคลิปนี้กะแอบกับฝากพี่ฝากน้องไมิโกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมักอะไรแชร์กระแชร์ถูกใจกันทุกคลิปน้ำที่สําคัญอย่าลืมแชร์กระดิ่งเพื่อสิบโพลาดคลิปใหม่ๆจากแอบได้พี่น้องเด้อเอ้าคลิปนี้กะสมบารณ์แบบแล้ว จังไดกะฝากช่องใหม่ๆช่องเองจะมั่วได้พี่น้องเน้อไว้ให้อ้อมใจพี่นนองเนี่ยคิดพลาดประการใดแอ๋ขอโทษเลยครับเอาสำหรับคลิปนี้กะสวัสดีครับ